เอาไว้เอาไว้ผสมกันก็ได้นะอะไรอาจจะเป็นชื่อเขา
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ฝนตกนะครับจักสิไปไส คิดอยากส้มบักม่วงก็เลย เฮ็ดยำบักม่วงกินครับมื้อนี้ เฮ็ดแบบอีสานบ้านเรานี่แหละครับ ยำใส่ข้าวคั่วหัวหอม
ใครก็ได้ชอบเป็นใส่
พริกผง
อร่อยมากเลยค่ะ
มาครับมากินนำกันครับ
เขายิง
ใส่คำใหญ่ๆเลย
พอครั้งแรกที่เขาป้าผมตายแล้ว
ตอนช่วงนี้แหละฉันเพิ่งนึกออกนะ ช่วงไหนล่ะคะ ตอนเขาเล่นภาพวาดนะตอนฉันบันทึกภาพ
อื้อ สุดยอดเลยพี่น้อง แบบแซ่บ
เอา
นัวอีหลี
เข้ากลางแสกหน้า
นัวแห้งๆ
ความจริงนะของที่กินกันค่ำคืนนี้เขาเรียนเป็นคนฆ่าเอง
ต่อเมื่อพอลลี่
โอ้เก่งมากเลยค่ะ
พอลลี่
เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยค่ะ ขอโทษนะที่ไม่ได้ค่าตัวอะไรเป็นเกียรติให้คุณ
เอาไปทางนอกนี่บ่หันนี่ครับ ฝนตกรินยิบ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 อยู่
เอาของคุณอะไรคะ
มาครับมากินกันครับ แซ่บๆนัวๆครับนัวๆนัวๆนำกันครับ นัวๆนำกันครับ
ผมคิดแบบนี้แหละ
อืม สุดยอดเลย
แล้วปีนี้แพ้แพ้ อ่า โทษนะฮะ ได้แล้วครับ อาหารอร่อยมากเลยนะครับดีใจที่คุณช่วยคุณถามหาอยู่ในรุ่นของไหนครับ
ขอบใจ
น้องน้อยแอบกระซิบว่าเขาเล่นเป็นคนเด่นผู้วางผู้มีตัว อ๋อ น้องน้อยบอกว่ามันยิงเองแต่ว่ามีคนเล่นยิง ขอร้องอย่างนี้นะ สวดมนต์ได้ไหม
สุดยอดเลย แซ่บครับแซ่บแน่พี่น้อง
มีสกอต
จะได้ก็ฝากกดติดตามในเด้อพี่น้องเด้อนี่เป็นคลิปแรกของผม
ถ้ามันจะเป็น
ให้ผมมีกำลังใจได้เฮ็ด คลิปต่อๆไปอีก
จำอย่าง คือ เลยเอาไปสักครู่
ใช่ขออะไรหรือ
ตู่บาทันเดอร์เรืองแสงได้ว่า
อืมเผ็ดเด้อบัดนี้ แซ่บแซ่บแซ่บนัวนัวนัว
สวัสดีค่ะแม่ แม่มีอะไรมาให้ดู คืนนี้ประทับใจนะคะ ใช่ เรื่องนี้เอาไว้ดูตอน ว่า ขอบคุณค่ะ โอ้ รูปที่
ตอนนี้ผมยังเป็นมือใหม่หัดเฮ็ดคลิปอยู่นะครับเนาะ
จ้า ตอนนั้นห้าขวบได้ละมั้ง
มีหยังที่ผิดพลาดบางอย่างผมก็ขอโทษขออภัยนะครับ
อ๋อจำรูปนี้ได้ไหม ถ่ายที่สามตอนที่พ่อของลูกแอบถ่ายเพราะไอ้มัน
คลิปต่อๆไปผมจะพยายามเฮ็ดดีกว่านี้
เงาพ่อเขา
นะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะ
กันจ้า หนูอยากให้พ่อมางานนี้ พ่อกังวลใจมากกลัวหนูจะหาผู้ชายแต่งงานไม่ได้ โอ้ไม่ใช่หรอกโอ้ที่ปารีสพ่อของลูกบางครั้งอาจจะเพี้ยนไปบ้างอะไรคะ ก็แค่ พ่อปักใจเชื่อว่าลูกจะแต่งงานกับทอมซี่
คลิปนี้ผมก็พอส่ำนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับนะ เป็นกำลังใจให้ผม
เจอกันตอนเช้า
เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะกินหยังอีก
ฝันดีนะ
จะค่อยมาเบิ่งกันนะครับนะ สวัสดีครับ